แต่เราไม่อยากได้ r กำลังสองไงเราอยากได้แค่ r ตัวเดียวทำไงดีฮะ เติม รูททั้งสองข้างเก่งมากนะครับแม่นะฮะเติมรูททั้งสองข้างนะครับ แม่เด็กบุรีรัมย์เก่งอย่างนี้นี่เองนะฮะ รูท9ด้านขวากันก่อนครับทุกคนฮะรูท9มีค่าเป็น3ว้าว เก่งมากทีเดียวด้านซ้ายครับทุกคนฮะ รูท r กำลังสองจะมีค่าเป็น ตอบเก่งกันมากทีเดียวน้ำตาจะไหล รูท r กำลังสองเป็น absolute r ใช่แล้วนะครับแม่ ตอบเป็นเสียงเดียวกันทั้งโรงเรียนก็หึมขนาดนี้นะครับน้ำตาจะไหลจริงๆนะฮะอยากให้คนทางบ้านมาฟังเสียงในห้องจังเลยน้ำตาไหลแน่นอนทีเดียวนะฮะเป็น absolute r เท่ากับ 3 เด็กส่วนใหญ่อ่ะชอบตอบผิดชอบตอบว่าเป็น r เฉยๆซึ่งเด็กที่นี่ตอบ absolute r หมดเลยพวกปราบปลื้มใจมากจริงๆคุณพระนะฮะกลายเป็น absolute r เท่ากับ3นะครับเพราะฉะนั้นครับถอดมากี่ค่า2ค่าคือบวก3และ ลบ3นะครับอ่ะแต่บอกให้ชื่นใจสิลูกอันไหนนะมันดูแบบตอบไม่ได้อะลูก ใช่ทำไมอ่ะทำไมอันนี้ตอบไม่ได้อ่ะลูกทำไมอ่ะทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ